สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับบ่าวป้อมนะครับ อีกเช่นเคยนะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับบ่าวป้อม พาพี่น้องนะครับมาเข้าวัดครับอ่าเนื่องในวันอะไร เนื่องในวันออกพรรษาครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับบ่าวป้อมอยู่ที่วัดทุ่งนะครับอำเภออากาศอำนวยนะครับ ที่นี่ก็จะเป็น ที่นี่ก็จะมีพระธาตุนะครับ วัดทุ่งเลยครับ เป็นที่สักการะนะครับบูชานะครับของพี่น้องนะครับ ทุกๆท่านนะครับอ่ะเดี๋ยวตามเข้ามาในวัดกับบ่าวป้อมนะครับ เชิญครับ ท่านเจ้าคุณมันเข้ามาแล้วบ่ครับ อยู่ข้างในแล้วเหรอ
อยู่อยู่ค่ะ
อ๋อครับ อ่านะครับ วันนี้ก็ โอกาสดีครับ พอดีท่านเจ้าคุณนะครับ ก็อยู่พอดีนะครับ เดี๋ยวบ่าวป้อมนะครับสิพาพี่น้องนะครับ เข้าไป อ่าไปกราบนะครับ ท่านเจ้าคุณหนุ่ยนะครับ แห่งวัดทุ่งนะครับ อ่า เพื่อพี่น้องนะครับจะได้รับพรดีๆนะครับ ในวันออกออกพรรษากับบ่าวป้อมนะครับ พร้อมนี้ก็บ่าวป้อมนะครับ จะสอบถามประวัตินะครับ ความเป็นมากับท่านเจ้าคุณด้วยครับอ่าตามบ่าวป้อมมานะครับ
น้อยนะเข้าไปแล้ว
ครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้พบท่านเจ้าคุณนะครับมื้อนี้ก็ สิมาขอพรนะครับ ในวันออกพรรษาเนี่ยนะครับ ท่านเจ้าคุณ
โอ
นะครับ
้
แล้วก็อยากให้ท่านเจ้าคุณนะครับรบกวนท่านเจ้าคุณนะครับให้พรพี่น้องทางบ้าน
เออ
นะครับ ในวันพระใหญ่วันศีลมื้อนี้ครับ
เออ
ครับ
อ้าวมื้อนี้ เป็นมื้อวันปวารณา เป็นมื้อออกพรรษา ซึ่งในภาคเช้า ยามตอนเช้าเตตีสามตีสี่พู้นแหละ พระสงฆ์กสิมาร่วมกัน มาทุกวัดในเขตอ้อมแอมนี่แหละมาแล้วก็สงฆ์ทั้งหลายพากันสวดมนต์ไหว้พระ สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ ประกอบพิธีออกพรรษา ประกอบพิธีปวารณา การปวารณานั่นก็ คือเมื่อภิกษุทั้งหลาย พร้อมเพรียงกันแล้วก็พากันปวารณา สังคัมพันเตปวาเลมิทิเทนวาสุเตนวาปริสังกยวา เป็นต้นเป็นอาทิ ซึ่งความหมายนั่นก็คือว่า พระสงฆ์พระภิกษุแจ้งต่อสงฆ์ทั้งหลาย สิเป็นองค์อ่อนก็ดีสิเป็นองค์แก่ก็ดี เมื่อมาพร้อมกันแล้วกับปวารณา คำปวารณานั้นคำแปลเป็นไทยออกมากะ คือว่าข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ถ้าหากว่า ได้เห็นก็ดีได้ยินก็ดี หรือสงสัยก็ดีในตัวของข้าพเจ้านี้ ว่าข้าพเจ้านี่เหตุบ่ถึกบ่ควร กับพระธรรมวินัย ในหลักธรรมทางพุทธศาสนา สิ่งใดที่มัน บ่ถึกบ่ต้องก็ให้สงฆ์ทั้งหลายได้ติเตียนเพื่อที่ได้ ปรับตัว ต่อไปให้มันถูกต้องตามพระธรรมวินัย ซึ่งในตอนเช้าก็ได้เหตุเรียบร้อยแล้วสังอันนั้นเป็นสังฆกรรม สงฆ์ทั้งหลายพร้อมเพียงกันเหตุ ส่วนสายมาจังหน่อยก็ญาติโยมทั้งหลายก็พากัน หลั่งไหลลงมา นำภัตตาหารมาถวาย แก่พระสงฆ์ แล้วก็ในตอนแลงก็สิมีพิธีเวียนเทียน เวียนเทียน และก็การเวียนเทียนของเมืองอากาศเท่านี้ ก็ คือนับเนื่องมาจาก การไหลเหือไฟในบุญเดือนสิบโค้งเหือไฟนั่นเพื่อนสิเอามา เอามาเหตุเป็นอันบ่อนตามประทีป เพื่อนสิเอาหมักตูมกามาแล้วเพื่อก็มาสิควัด เอาใส่มันออกบาดนี้ก็มาพันตีนกา เอาฝ่ายมาพันเป็นตีนกาแล้วบัดนี้ก็วางลงในหมักตูมกานั่นก็เอาแกงเผิงแกงเทียนเอาน้ำมันลงใส่ เมื่อแรงเพื่อนก็สิใต้ โคมไฟอันที่เป็นหมักตูมกานั่นแหละ ถวายบูชานางพรหมกา ผู้เป็นแม่ของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ โดยเหตุใส่ เหือไฟบก เหือไฟบกคือกับลักษณะก็คือเหือไฟที่ไหลในเดือนสิบของไทยเมืองอากาศนั่นแหละ
ครับ
อันนี้เมื่อแรงก็สิมีการไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ตามประทีปโคมไฟบูชา นางพรหมกาบูชาพระรัตนตรัย
ครับ
ถือเป็นประเพณีที่เคยเหตุกันมาบ่เคยได้ขาด วัดทุ่งของเฮานี่ ก็เป็นวัดที่มีความสำคัญ ทางประวัติศาสตร์ คือ สมัยที่ สมัยที่เพื่อนมาตั้งเมืองอากาศแล้วก็ เมื่อเมืองอากาศได้ได้เป็นเมือง โดยที่ ท้าวศรีสุราชนี่ ท้าวศรีสุราชนี่ได้เป็นเจ้าเมืองอากาศได้ชื่อว่าหลวงพระรานุกูล เมื่อเป็นหลวงพระรานุกูลแล้วเพื่อก็ ได้ไปตัดเอาไม้หั่ง ไม้หั่งอยู่ในท่าวัดกลางในท่าวัดกลางเสเอิ้นว่าท่าหั่งอันนั้น
ครับ
อันนี้ยับลงมานี่ยับลงมาซึ่งเส้นหน้าวัดนี่เอิ้นว่าท่าโฮง
ครับ
ท่าโฮงนี่เป็นท่าของโฮงยาหลวง โฮงยาหลวงยับลงมาก็คือท่ากกกอกแต่ว่าเพื่อนเอาไม้หั่งอยู่ในท่าหั่งท่าวัดกลางนั่นเป็นไม้เป็นไม้หั่งตายยืนไม้ตายยืนฟ้าผ่า
ครับ
เอามาเพื่อก็เอามาขวัดเป็นพระสังกัจจาย
ครับ
แต่ขวัดเป็นสังกัจจายแสดงออกซึ่งความอุดมสมบูรณ์สร้างสลองเมืองอากาศ
ครับ
สร้างแล้วกับประดิษฐานไว้ทั้งเดินทั้งนี่แหละหน้าทั้งหน้าตลาดนี่ ปุกกระเทิบไว้ให้แขกคนไปค้าไปขายมากกับซื้อสีซื้อคำมาพอก เพื่อนเอิ้นมาพอกพอกผักกระจาย
ครับ
คือซื้อสีทองคำไปค้าไปขายหลังจากได้มาบะมาบนเพื่อนแล้วก็ซื้อสีมามาพอกมาท่าให้เพื่อนเลย
ครับ
เลื่อมผักกระจายก็ดี บัดนี้ สมัยนั้น มี ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่อยู่ในนี่ยาคูละคำแต่กี้
ครับ
ยาคูละคำนี่ชื่อว่าเจ้าคูนนท์ เจ้าคูนนท์เพิ่นเป็นพระผู้ใหญ่ ต่อมานี่ เมื่ออัญญา ขุนประมาณ ย้ายจากนครพนมมา มา อันนั้นมาเป็นนายอำเภออากาศนี่ เพื่อก็เลยตัดถนนเส้นหน้าตลาดนี่ เส้นทั้งด้าน ทั้งด้านทิศใต้ตกเป็นของหลวงตกเป็นของหลวงแม่นหมด ตั้งแต่อนามัยเก่ามาจนฮอดตลาดไปจนฮอดโรงเรียนใน อันนั้นเอิ้นว่าเอิ้นว่าท่งสารอันนั้น
อ๋อ ครับผม สงสาร
เออเอิ้นว่าท่งสาร เพื่อนก็ตัดถนนเส้นนี้แหละทั้งด้านทิศใต้คือฟากทั้งตลาดนั่นแหละ เป็นที่เป็นที่ของหลวงเดี๋ยวนี้ก็เป็นที่ราชพัสดุ ทางด้านทิศเหนือนี่ตกเป็นของวัด
ครับ
ก็เลยเป็น สถานที่ที่หลวง ที่ขุนประมาณได้ ได้มาเอาวัดทงนี่เป็นที่ทำการสมัยตะกี้บ่มีที่ทำการ
ครับ
ก็เลยต่อมากับ วัดทงนี่เมื่อตกเข้ามาปีสองพัน สี่ร้อยสี่สิบสาม สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นี่ ญาหลวงพระนุกูลนี่ ถึงแก่อนิจกรรมเพื่อนตาย สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ หลวงอนุบาลนิคมเขต เลยขอพระราชทานวิสุงคามสีมาสร้างสิมวัดทุ่งปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่
ครับ
บัดนี้ เมื่อเพื่อนสร้างเรียบร้อยแล้วก็ กับวัดทุ่งเฮาก็ได้ชื่อว่าวัดทุ่งแต่กี้เพื่อนเอิ้นว่าวัดทัดสีมาวาด
อืมครับ
เอิ้นว่าวัดทัดสีมาวาด เพราะว่ามันทัดลงมาเรื่อยๆเพราะวัดบ้านมันจะเลื่อนออกทางนี้
ครับ
วัดนี้เป็นที่พักพาอาศัยของแขกค้าคนขาย คนทั้งหลายจึงเอิ้นว่าวัดทุ่งตั้งแต่พุ่นเดี๋ยวนี้ต่อมาว่าซั่นเด้
ครับผม
ก็เลยเอิ้นวัดทุ่งวัดทุ่ง
ครับ
เดี๋ยวนี้ชื่ออดีตกับวัดวัดทุ่ง
ก็ยังวัดทุ่งคือเก่า
เออแต่ว่าไทยบ้านเขาก็เอิ้นว่าวัดทุ่ง
ครับ ครับภาษา
มันตั้งอยู่ใกล้ทุ่งเป็น
ภาษาไทบ้าน ครับ
เออบ่อนพักพาอาศัยของแขกค้าคนขายเพิ่นว่า
ครับ
ไปในห้อยทั้งหลายไปค้าขายทั้งเกวียนข้ามน้ำย่ามมากก็สิมาพักอยู่ในในทุ่งนี้
ครับ
เออเป็นที่พักพาอาศัยของแขกค้าคนขายเพิ่นว่า ก็ อันเจริญมาโดยลำดับมีเจ้าอาวาสปกครองมา ต่อมาก็ มาพากันสร้างพระธาตุเมืองอากาศนี่ขึ้น สร้างขึ้นมาก็ได้ฮอดฮอดปีนี้มันก็ได้สิบปีนี้แหละ
ครับ
สร้างสร้างมาก็ดี ก็สิได้ประกอบพิธียกฉัตรเดี๋ยวแล้วฉัตรก็ได้มาแล้ว
ครับ มื้อใดครับยกฉัตรครับท่าน
ยังบ่ทันได้มือยังถ่า ยังถ่าเพิ่นนั่นอันนั้นกำหนดการทางวังเพิ่นกำหนดมาอยู่
อ๋อ ครับ แล้ว
แรกแรกจังสิประกาศให้
แล้วยกฉัตรนี่สิมี แบบ ทางเจ้านายทางกรุงเทพได้มา
เออสิมีเสด็จอยู่
มีเสด็จอยู่นะครับ
เออมีเสด็จ สิมีเสด็จมายก แต่ว่าเฮาบ่ทันได้กำหนดมื้ออันนะ
ครับผม
เพราะว่าต้องฟังทั้งพุ่นซิก่อนเออเพื่อนแจ้งมาเฮาจึงได้เฮาจึงกำหนดมื้อได้
ครับเพราะเดี๋ยวมื้อ
เออ
มื้อกำหนดมื้อใดก็ เดี๋ยวบ่าวป้อมก็สิมา มาทำข่าวให้พี่น้องได้ทราบ
เออเออ
ได้ ได้บุญนำกันนะครับมาช่วยร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ
เออเออ เออเออ เพราะว่าเฮาก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์
ครับ
ประเพณีวัฒนธรรม ความเป็นโย้ยของเฮานี่ก็ต้องรักษาเอาไว้บ่ให้มันเสื่อมสูญไป
แม่นครับ
ในยุคในสมัยของเฮา มันภาษาก็เป็นเครื่องบ่งบอกของความเป็นมาของเผ่าพันธุ์ของชาติตระกูล
ครับ
ถ้าหากว่าเฮาทิ่มภาษาแล้วก็ ทิ่มประเพณีวัฒนธรรมกับความเป็นโย้ยก็บ่มีหรือความเป็นเผ่าพันธุ์ก็บ่มี
ครับ
ดังนั้นแล้วก็มื้อแลงนี่ก็แต่เฮาก็มาพากัน เวียนเทียนตามประทีปโคมไฟบูชานางพรหมกา
ครับ
แม่ของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ และกับบูชาพระรัตนตรัยบูชาพระธาตุไปพร้อม
ครับ ครับ
ก็ขอ ให้ญาติโยมทั้งหลายที่ ได้ รับชมรับฟัง ใน ช่องข่าว
บ่าวป้อมครับ
ช่องข่าวบ่าวป้อมนี่ก็
ครับ
ให้รับทราบโดยทั่วกันเด้อมาไปมาทำบุญเวียนเทียนบูชาพระรัตนตรัยนำกันขอให้ไทเฮาทั้งหลาย จงเป็นผู้ที่ยึดมั่น ในคุณธรรมในหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ที่เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็ขอให้ไทเฮาทั้งหลายได้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งหายโพยหายภัยหายพยาธิโรคาบ่ให้พบอันหานบ่ให้พานอันหายให้ค้ำให้คูนให้มั่นให้ยืน ให้กว้างให้ขวางให้สร้างลูกปุกขึ้นให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้เจริญก้าวกุ้งหุ่งเฮืองให้หั่งให้มีขึ้นเห็นผลในอายัมบัทันตาคู่ผู้คู่คนเด้อ
สาธุ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ บ่าวป้อมนะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้ มานะครับ กราบ ท่านเจ้าคุณหนุ่ยนะครับ แห่งวัดทุ่งนะครับ เมืองอากาศนะครับ พี่น้องนะครับ ถ้าพี่น้องนะครับ ผู้ใดนะครับที่เขามาในอำเภออากาศนะครับ จังหวัดสกลนครก็สามารถนะครับ เดินทางมาได้นะครับ ทางเส้นทางนะครับ สูงเนินนะครับ อากาศเซกานะครับ เมื่อเขามาถึงตัวอำเภออากาศแล้วก็ เมื่อมาถึงนะครับ ธนาคารออมสินนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ มาทางตลาดนะครับ ก่อนถึงตลาดนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะถึงวัดทุ่งนะครับ แล้วก็อีกไม่นานนี้คือจะมีประเพจะมีกำหนดการนะครับ ยกฉัตรนะครับ ขึ้นสู่พระธาตุวัดทุ่งนะครับ เดี๋ยวถ้ามีกำหนดการแน่นอนนะครับ และมีเสด็จนะครับ ก็เดี๋ยวบ่าวป้อมจะแจ้งข่าวนะครับสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่มีใจศรัทธานะครับ มาร่วมสักการะทำบุญนะครับ ด้วยกันที่วัดทุ่งนะครับ อ่าแล้วสุดท้ายนี้ก็เดี๋ยวบ่าวป้อมนะครับ ขออนุญาตนะครับ กราบลานะครับ ท่านเจ้าคุณก่อนนะครับเด้อ ครับ
อืม
ก็
อยู่ดีมีแห้ง
ลูกหลานก็ขอบคุณท่านเจ้าคุณหลายๆนะครับ ที่ ท่านเจ้าคุณนะครับ ได้ เล่านะครับ ประวัติความเป็นมาของวัดทุ่งนะครับ ในอดีตการแล้วก็ได้นะครับ เทศสอนนะครับ พี่น้องทั้งบ้านนะครับ ก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็เดี๋ยวบ่าวป้อมขออนุญาตท่านเจ้าคุณสามีนะครับขอบคุณครับ
อ่าโชคดีโชค
ครับ ครับพี่น้องนะครับ อ่าเมื่อกี้นะครับเราก็ เรานะครับก็ได้มีโอกาสนะครับเข้าไปกราบไหว้นะครับขอพรกับ ท่านเจ้าคุณหนุ่ยนะครับวัดทุ่งนะครับท่านก็เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดนะครับของสกลนครครับ ทีนี้นะครับ ในวันนี้นะครับวันออกพรรษานะครับตามประเพณีเราก็ช่วงเย็นนะครับก็จะมีการ เวียนเทียนนะครับรอบพระธาตุเมืองอากาศนะครับถ้าพี่น้องนะครับท่านใดนะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับสะดวกก็มาร่วมเวียนเทียนนะครับได้ที่พระธาตุอากาศนะครับวัดทุ่งนะครับหรือถ้าพี่น้องท่านใดนะครับอยากให้บ่าวป้อมนะครับไลฟ์สดนะครับบรรยากาศการเวียนเทียนนะครับอยู่วัดทุ่งก็คอมเมนต์แจ้งบ่าวป้อมได้นะครับเดี๋ยวบ่าวป้อมจะมาทำข่าวให้ครับพี่น้อง หลังจากนี้นะครับบ่าวป้อมจะพาพี่น้องนะครับ ชมบรรยากาศนะครับด้านในคร่าวๆนะครับ อ่านะครับด้านขวามือนะครับของบ่าวป้อมนะครับที่เห็นอยู่นี้จะเป็นพระธาตุนะครับวัดทุ่งนะครับเมืองอากาศบ้านเรานะครับ ซึ่งอยู่ที่อำเภออากาศอำนวยครับจังหวัดสกลนครนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างซ่อมแซมบูรณะ นะครับนิดนึงนะครับ อ่ะเดินมาชมกับบ่าวป้อมครับ ข่าวนะครับแว่วๆว่า จะมีนะครับพิธี นะครับยกช่อนะครับของพระธาตุวัดทุ่งนะครับ แต่ ท่านเจ้าคุณหนุ่ยก็ยังไม่ได้แจ้งนะครับว่ากำหนดการเป็นช่วงวันไหนนะครับคงรอกำหนดการจากทางในวังด้วยนะครับ เพราะแต่ละปีนะครับทางในวังท่านก็จะเสด็จมาเป็นระยะระยะนะครับ ตอนนี้นะครับบ่าวป้อมนะครับ ให้ดูบรรยากาศด้านในของพระธาตุ วัดทุ่งก่อนนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการซ่อมแซมนะครับบ่าวป้อมอาจจะไม่ได้เข้าไปนะครับแต่ถ้า ซ่อมแซมเสร็จนะครับบ่าวป้อมก็จะให้ทุกท่านนะครับได้ดู ด้านในได้ชมด้านในนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับให้กับทุกท่านนะครับอีกครั้งหนึ่งครับผม ส่วนด้านหลังนะครับด้านนี้นะครับ ด้านหลังบ่าวป้อมนะครับที่อยู่ตรงข้ามกับพระธาตุวัดทุ่งนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น อ่าเป็นโบสถ์ก็ได้นะครับพี่น้องนะครับ เป็นสถานที่นะครับทำ กิจนะครับของ องค์เรานะครับพระสงฆ์นะครับที่มาเทศนะครับตอนเช้าตอนเย็นนะครับ เป็นการทำพิธีกรรมทางศาสนานะครับของศาสนาพุทธบ้านเรานะครับผม ท่านใดมีโอกาสก็อย่าลืมนะครับมาแวะได้นะครับที่วัดทุ่งเมืองอากาศนะครับ มาง่ายครับมาก็ติดติดกับตลาดอากาศนะครับพี่น้อง ที่จอดรถก็สะดวกอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าพี่น้องนะครับท่านใดนะครับ อ่าอยากได้ของดีนะครับ วัตถุมงคลจาก ท่านเจ้าคุณก็อันนี้พี่น้องต้องตามเองแล้วครับ เพราะว่าบ่าวป้อมก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ อันนี้บอกบอกทิ้งท้ายคลิปก่อนนะครับ เพราะว่า เหมือนรอบที่แล้วนะครับบ่าวป้อมไปแวะกราบนะครับ ท่านหลวงปู่สูนย์นะครับบ่าวป้อมก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวป้อมก็ขอให้พี่น้องนะครับ ทุกท่านนะครับ พบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับทำอะไรก็ขอให้ประสบ ความสำเร็จนะครับ สมหวังทุกประการนะครับ แล้วพบกันกับบ่าวป้อมนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ